มาค่ะทุกคนมาขับรถเล่นกันกับแม่โทมัสเดี๋ยวแม่โทมัสจะพาทุกคน ไปเดินเล่นแล้วก็ไปกินไอติมกันนะทุกคน เนี่ย เมืองเล็กๆนะ ห่างจากบ้านแม่โทมัสอยู่ประมาณ20กว่ากิโลนะ25หรือประมาณ30กิโลนะอันนี้ใกล้เขตแล้วนะ มันเป็นทะเล โมเซคือทะเลสาบ นะ สมมติทะเลสาบเล็กๆอ่ะแถวนี้อ่ะ นะแม่โทมัสให้ดูภาพบรรยากาศนะ นิดๆหน่อยๆนะ ของเมืองนี้นะ คนก็จะปั่นจักรยานเห็นไหมทุกคน นะ เนี่ย เป็นเมืองเล็กๆหมู่บ้านเล็กๆอ่ะ วันนี้อากาศดีค่ะทุกคนนะแม่โทมัสก็พาป๋าออกมาขับรถเล่นแล้วก็ จะแวะกินไอติมกันนะเดินเล่นแล้วก็หากาแฟดื่ม อย่างนี้นะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปกินไอติมกันนะ ตามแม่โทมัสมาทุกคนมากินไอติมนะแม่โทมัสให้ดูภาพบรรยากาศนอกเมืองนะก็จะประมาณเนี้ยอันนี้คือทำงานนะทุกคนรถไถทำงาน ตัดหญ้า นะ เนี่ยนะ ชนบทเยอรมันนะ จะประมาณนี้เราอยู่ทางใต้ของ บาเยิร์น มิวนิกนะอยู่ทางใต้แถบใต้ติดกับประเทศออสเตรียประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะ แม่โทมัสก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนิดนึง นะ เหมือนเพื่อนๆได้มานั่งรถเล่นกับแม่โทมัสนะ เนี่ยคนปั่นจักรยาน โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเดินเล่นกันนะไปหากาแฟ ดื่มกันนะ เราติดตามกันทุกคนนะไปเดินเล่น ดื่มกาแฟ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้แม่โทมัส พาทุกคนออกมาเดินเล่นนะ ดูนะคะ อันนี้เป็น ทะเลสาบอีกที่หนึ่งนะของเมืองชายเอ็ก แม่โทมัสออกมาเดินเล่นแม่โทมัสให้เพื่อนๆดู บริเวณนะคะ แต่แม่โทมัสจะเดินรอบทะเลสาบเนี่ย นะ เดินรอบทะเลสาบ เดี๋ยวแม่โทมัสถ่ายให้ดูนะคะต้นไม้กำลังเป็นนะคะ ต้นไม้ดอกไม้เห็นไหมคะทุกคน แม่โทมัสถ่ายโซฟิลยังไม่เป็นนะ แต่แม่โทมัสเดินไปเรื่อยๆเดินไปทางนั้นจะมีร้านกาแฟแม่โทมัสจะดูนะคะว่ามีกาแฟให้แม่โทมัสดื่มไหมวันนี้แม่โทมัสอยากดื่มกาแฟค่ะทุกคนนะ หน้าร้อน พวกชาวยุโรปเขาออกมานั่งเล่นกัน ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนนะ แม่โทมัสจะหลบเด็กๆเห็นไหมวิวสวยมากเลยทุกคน นะ ฝรั่งก็จะออกมานั่งเล่นเนี่ยค่ะทุกคน อันนี้ดอกไม้สวยมากทุกคน แม่โทมัสให้ดูนะเห็นไหมคะ สวยค่ะทุกคน อันนี้ทะเลสาบ อันนี้ไม่ใช่ทะเลสาบนะแต่เขาก็เรียกโมเซเขาก็เรียกทะเลสาบนะมัน อันนี้มันเป็นข้างล่างมันเป็นแบบว่า โคลนนะ ที่เขาเอามาทำเป็นเครื่องสำอางอะ cosmetic ทำเป็นครีมแพ็คพอกหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโคลนสีดำอะ ตรงเนี้ยทะเลสาบตรงเนี้ยขึ้นชื่อนะคะอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาจะเอามาทำเป็นครีมมาร์กหน้านะทุกคนนะ แม่โทมัสก็บอกไม่ได้นะเพราะว่าคนเขาจะนิยมมานอนอาบแดดอาบน้ำที่นี่อ่ะอาบเสร็จเขาจะเอาโคลนทาผิวนะทุกคนนะ ทาผิวทุกสัดส่วนนะแล้วนอนอาบแดดนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นข้างล่างมันเป็นโคลน มันเป็นโคลนมันเป็นโคลนแบบว่า ให้ผิวพรรณผ่องใสน่ะ มันเป็นดินโคลนน่ะแม่โทมัสเปรียบเทียบนะเป็นดินโคลน ที่เขาเอามาทำเป็น ครีมพอกหน้านะทุกคนนะ พอกหน้าเป็นโคลนอะไรอย่างเงี้ยนะ แม่โทมัสก็พูดไม่ถูกขออภัยทุกคน แม่โทมัสคือรู้มาอย่างนี้แม่โทมัสก็พูดอย่างนี้นะทุกคนเนี่ย แม่โทมัสจะให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวแม่โทมัสนั่งแป๊บหนึ่ง นะนั่งแล้วเก็บภาพให้เพื่อนๆดูนิดนึง เนี่ยนะ เดินเล่นก็จะประมาณนี้นะของแม่โทมัส เนี่ยเดี๋ยวแม่โทมัสจะ ไปนั่งดื่มกาแฟ Cappuccino ทางด้านนั้นนะแล้วแม่โทมัสก็ จะกลับบ้านนะทุกคนนะ ไม่มีอะไรมากที่เดินเล่นขับมาจากบ้านประมาณ35 กิโลนะมาเดินเล่นเมืองนี้นะ เพราะที่อื่นแม่โทมัสไปเดินหมดแล้ว แถวบ้านแม่โทมัสแม่โทมัสได้มาเดินเล่นเมืองนี้เล็กๆเห็นไหมคะทุกคน วันอาทิตย์ คนก็จะออกมาเดินเล่น นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวแม่โทมัส หมุนให้ทุกคนดูนะคะหมุนรอบๆเดี๋ยวแม่โทมัสจะ ไปหากาแฟ Cappuccino ดื่มนะเดี๋ยวแม่โทมัสยังไงก็เขาจะให้แม่โทมัสนั่งดื่มไหมเนี่ยในนี้น่ะนะ Cappuccino โอเคนะคะทุกคน เจอกันที่ร้านกาแฟค่ะ ไปดื่มกาแฟกัน แม่โทมัสสั่งกาแฟ มาดื่มกันทุกคนโอเคนะคะ ร้านกาแฟปิดนะคะทุกคน แม่โทมัสเลยอดกินกาแฟเนี่ย ปิดแล้วไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแม่โทมัสเดิน ขับรถไปอีกที่หนึ่งค่ะ ในเมือง อันนี้ปิดนะคะ ร้านกาแฟเปิดแค่4 ชั่วโมงวันนี้ ร้านกาแฟเมืองนี้แม่โทมัสก็ ไม่สามารถไปนั่งได้นะ แม่โทมัสก็เดินกลับนะเดินไปที่จอดรถ แล้วก็จะไปกินกาแฟอีกที่หนึ่งค่ะในเมืองนะ อันนี้มันนอกเมืองนะคะ ไม่มีอะไรมากทุกคนนะขับรถมาตั้ง35 กิโล ขับรถมาเล่นนะทุกคนนะ พาป๋าออกมาเดินเล่นไม่เป็นไร นะ กลับบ้าน กินกาแฟที่บ้านก็ได้ใช่ไหมทุกคน นะ ประหยัดเงินด้วยไม่ต้องเปลืองสตางค์ ของเรา เนี่ย คนเขาเดินเล่นแล้วก็กลับบ้านนะทุกคนเหมือนแม่โทมัสแหละ นะ แม่โทมัสไปอีกเมืองนึง ไม่ใช่อีกเมืองหนึ่งในเมืองนี้ค่ะเมืองนี้แต่เข้าไปในเมืองเขานะคะเป็นเมืองเล็กๆนะติดภูเขา เนี่ย แม่โทมัสก็ ซื้อกาแฟมากินนะโอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไง เจอกันนะ ไม่มีอะไรมากแม่โทมัสออกมาเดินเล่นขับรถเล่นกับป่า นะ เจอกันเห็นไหม คนที่นี่อากาศดีออกมาปั่นจักรยาน แม่โทมัสไม่เอาอะ อยากปั่นอยู่อะแต่กลัวล้มแล้วขาหักแขนหักนะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยว ยังไง แม่โทมัสถ่ายอีกนะทุกคนโอเคนะคะ เดินไปก่อน เดี๋ยววิดีโอจะยาวไป มาถึงแล้วอ่ะเนี่ยร้านกาแฟเล็กๆนะ ของชาวอิตาลีคนก็รอซื้อไอติมอ่ะเดี๋ยวแม่โทมัสเข้าไปข้างในนะคะ เข้าไปข้างในเดี๋ยวแม่โทมัสไปนั่งกินดีกว่า เพราะยืนกินซื้อยืนกินแม่โทมัสไม่สะดวกนะ เด็กๆก็ชอบใจมากเลยนะ โอเคนะคะเดี๋ยวแม่โทมัสขอตัวเข้าไปนั่งข้างในนะสั่งไอติมกิน นะไอคาเฟ่ป๋าก็จะเป็น Cappuccino นะเดี๋ยวยังไงแม่โทมัสก็ ถ่ายนิดๆหน่อยๆอ่ะอันนี้ถ่ายเพื่อนๆดูนะถ่ายทุกคนดูว่าร้านไอติมที่อิตาลีมันจะเป็นอย่างนี้เป็นร้านของเยอรมันนะแต่เป็นชาวอิตาลีมาขายเนี่ยค่ะ นะหน้าร้อน ก็จะกินอย่างนี้กันนะทุกคนนะ ร้านของคนอิตาลีมาเปิดขายในเยอรมันนะ เนี่ย ถ่ายนิดๆหน่อยๆตอนนี้แม่โทมัสมาถึงร้านกาแฟแล้วนะคะ ร้านกาแฟของชาวอิตาลีเนี่ยแม่โทมัสจะให้ดูบรรยากาศนะ ร้านกาแฟเขาจัดเป็นมุมเล็กๆอ่ะติดถนนนะ เนี่ย แม่โทมัสก็ให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะคะทุกคนว่าเขาจัดร้านอย่างนี้ค่ะทุกคนนะ เนี่ยร้านกาแฟ จะเอาดอกไม้มาแขวนนะทุกคนนะ เป็นร้านกาแฟเล็กๆนะ ในเมืองเล็กๆเนี่ยนะไม่ไกลจากบ้านแม่โทมัสนะทุกคนเนี่ย แต่แม่โทมัสจะนั่งตรงนี้นะคะทุกคน นี่แม่โทมัสถ่ายให้ดูนะเขามีลูกค้านิดหน่อย เป็นร้านของคนอิตาลีค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวแม่โทมัสขอสั่งกาแฟให้ป๋าแล้วก็แม่โทมัสก็จะดื่ม iced coffee นะยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวแม่โทมัสเก็บภาพบรรยากาศนิดหน่อยค่ะ ฝากทุกคน ตอนนี้แม่โทมัสมาถึงร้านกาแฟแล้วนะคะแม่โทมัสสั่ง iced coffee ไปนะทุกคนตอนนี้กำลังมาพนักงานกำลังเอามาเสิร์ฟแม่โทมัส
So, Cappuccino, eine Kugel, Eiskaffee,
Danke schön
bitteschön. Prego.
อันนี้ของแม่โทมัสได้แล้วนะ iced coffee เนี่ยทุกคนนะ ของแม่โทมัส iced coffee และนี่ก็คือของป๋านะคะทุกคน เนี่ยอันนี้คือของป๋า กาแฟ กับ ไอศครีมนะ นิดๆหน่อยๆ <laughs> ไม่กินเยอะนะกลัวน้ำตาล โอเคนะท่าน แม่โทมัสก็ กิน iced coffee เผื่อทุกคนนะทุกคน iced coffee มันก็จะอ้วนนะ แม่โทมัสเนี่ยเบื่อนะทุกคนมาก็ไม่อยากกินนะทุกคนก็ต้องกินเป็นเพื่อนป๋า นะ คืออย่างนี้นะทุกคนกินแล้วอ้วน iced coffee ชื่นใจนะทุกคน กาแฟไอติมนะทุกคน iced coffee แม่โทมัสไม่มีอะไรมากนะคลิปนี้แม่โทมัส ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ช่องพรรณีแม่โทมัส Family นะทุกคนนะ เพื่อนใหม่ ตอนนี้แม่โทมัสกำลังจะทยอยไปจับไม้จับมือนะ ตามคิวนะทุกคนนะที่แม่โทมัสจดไว้นะเพราะแม่โทมัส ว่าจะไปก่อน ตอนนั้นก็กลัวเดี๋ยวหลังคาแม่โทมัสจะปลิวอ่ะเพิ่งได้เต็มนะ ตอนนี้แม่โทมัสก็ นั่งดื่มกาแฟไปเรื่อยๆนะ Ice coffee แม่โทมัสก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมและก็ติดตาม ช่องพรรณีแม่โทมัส Family ฝากดูฝากชมด้วยนะคะ ฝาก กด subscribe ให้แม่โทมัสด้วยค่ะ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ กระดิ่งแจ้งเตือนที่เราจะไม่ได้พลาด คลิปวิดีโอของแม่โทมัสนะในคลิปต่อไปโอเคนะทุกคนแม่โทมัสขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ